ครับสวัสดีครับ จากร้าน Make Red Shop นะครับผม วันนี้จะมารีวิว Keyless นะครับผม ติดตั้งในรถ Vellfire นะครับผม Toyota Vellfire นะครับผม อันนี้คือรูปแบบรีโมทนะครับผม พร้อมหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับผม หน้าจอตัวรีโมทนะครับผมนะครับล็อกคลายล็อกเปิดฝาท้ายนะครับผม อันนี้เป็นล็อกนะครับ คลายล็อกครับ ล็อกครับ คลายล็อกครับ นะครับ แล้วยังสามารถกดจากตัวที่รีโมทได้เลยนะครับ ที่เป็นปุ่มนะครับผม เป็นล็อกนะครับ คลายล็อกนะครับ ต่อมานะครับผมเราจะมาดูฟังก์ชันนะครับ ล็อกคลายล็อก auto นะครับผม นะครับ นะครับเดินเข้ารถรถคลายล็อกนะครับผม จะเดินออกนอกรถกันนะครับผม รถล็อกแล้วนะครับผมเข้ารถครับ รถคลายล็อกนะครับ ครับต่อมานะครับผมเรามาดูฟังก์ชันนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับผม นะครับโดยกดที่รีโมทเลยครับผม อันนี้รถได้สตาร์ทแล้วนะครับผมสังเกตจากไฟนะครับ นะครับ นะครับ ต่อมานะครับผม เราจะดับนะครับผมโดยการกดปุ่มนะครับ วิธีการดับนะครับผม นะครับปุ่มสตาร์ทใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย รถดับแล้วนะครับผม ครับ Toyota Vellfire คันนี้นะครับผมได้อัปเกรดเป็นระบบ Keyless ด้วยหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับผมนะครับปุ่มสตาร์ทก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผม กดจังหวะแรกนะครับผม เป็นไฟ เอ ซี ซี อีกหนึ่งจังหวะครับ เป็นไฟ on นะครับผม นะครับ อีกหนึ่งจังหวะจะเป็นดับนะครับ นะครับ ระบบยังคงฟังก์ชันเดิมนะครับผม ในกรณีที่จะสตาร์ทนะครับผมก็คือเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่า อันนี้รถสตาร์ทติดแล้วนะครับผม วิธีการดับนะครับผม เหยียบเบรกนะครับ กดปุ่ม อ่านะครับรถดับเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ ครับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะมาดูการเปิดประตูสไลด์กันนะครับผมจากรีโมทนะครับผม ครับ กดสั่งที่รีโมทครับผม ประตูเปิดแล้วนะครับ กดปิดครับ ประตูปิดให้เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อมานะครับผมเราจะมาดูฟังก์ชันเปิดฝาท้ายกันนะครับผม นะครับ กดที่เปิดฝาท้ายครับ อ่านี่ครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม อ่าวิธีการปิดก็เหมือนกันครับผม กดที่รีโมทได้เลยครับผม อันนี้ปิดแล้วนะครับ เปิดด้วยที่รีโมทนะครับหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ